คุณแม่ละมุนบริจาค100 บาทนะคะ ตั้งอกตั้งใจเดินมาบริจาคเลยนะคะถามว่าจะเอาเท่าไหร่ แม่ไอเราก็อยากบอกเหลือเกินว่า1,000 บาทแต่เกรงใจ คุณพ่อสุเลยบอกไป100ค่ะขอบคุณมากนะคะคุณแม่ละมุนขอให้แข็งแรงค่ะ ส่วนทางนี้ หญ้าเยอะมากเลยค่ะ โกยเราจะโกยไว้นะคะ โกยไว้แล้วเราจะมีหน่วย เก็บใส่ถังขยะแบบนี้ ค่ะคือคุณพ่อต่อยนะคะ แล้วคุณพ่อเติมศักดิ์ค่ะหน่วย เนี่ยค่ะรถอีแต๊กน้อยกำลังมาเขาจะตามมาเก็บ กับรถอีกทีหนึ่งโกยอีกทีหนึ่งอะนะคะ นี่ สนับสนุนอ๋อคุณแม่พิษเอาขนมมาค่ะขอบคุณมากค่ะคุณแม่ค่ะค่ะให้เงินแล้วยังเป็นขนมอีกอะนะคะ ดีจริงๆ คุณพ่อสมาน รองประธานชุมชนของเราอะนะคะ และเป็นประชาสัมพันธ์ของชมรมยิ่งรักด้วย สู้ไทยค่ะ ขอบคุณคุณพ่อสมานนะคะ